อะไรเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นครับ เอฟ ซี จอดรถด่วนระหว่างทาง จอดด่วนระหว่างทางเกิดอะไรขึ้นครับ
ช่างพงบอก
เราจะไปบ้านในโพธิเต
ใส่ชุดขาวแบบนี้
ครับ
ในโพธิให้ผมนำทาง
โอ้
จำทางกลับบ้านตัวเองไม่ได้
โอ้โหถึงกับจำทางกลับบ้านไม่ได้
เออ
ผมอยากรู้ว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหน
ยังไง ตรงไปก็อำเภอปะปาก
ผม
อืม
ผมยังจำไม่ได้เลย
โอ้โห
บ้านพี่กับสกลเนี่ยมันอยู่ห่างกันเยอะไหม
ไม่เคยมาเลยเหรอตรงนี้น่ะ
เออไม่เคยมามันไม่ไม่คุ้นเลยทางนี้ไม่เคยเห็น
อืม
อ๋อเหรอ
เนาะ
ใช่ไม่เคยมาทางนี้
แล้วคุณจะให้ผม
ครั้งแรกที่ผ่านเส้นทางนี้
ก็คงจะนำจนเกือบถึงบ้านผมแล้วแหละ
แล้วเขาจะรู้จักบ้านพี่นายเหรอ
โน
ถ้าถ้าถึงกุสุมานก็อาจจะอ๋อเลยแหละ
เหรอ
ใช่แต่ตอนนี้ก็คงจะ
อืม
มันก็ใกล้ถึงแล้วนะ
อีกอีกแปดกิโลในอำเภอปาปากเคยมาอำเภอปาปากไหม
อาจอาจจะเคยแต่ว่าอาจจะไม่เคยมาทางนี้อาจจะยังจำไม่ได้อยู่
<laughs> ยังจำไม่ได้เฮ้ยอะไรนี่ เอฟ ซี เอายังไงดีทีนี้
ยังไงก็ให้ช่างพงนำไปบ้านผมแล้วกันแต่ช่างพงยังไม่เคยไปบ้านผม
เออ
อื
ใช่ผมไม่เคยไปไปบ้านนายภูริสักทีเลย
ม ต้องให้เขาเขตกุสุมานก่อนใช่ไหม
<laughs>
<laughs>
ขนาดนั้นเลยนะ
มีแล้วในกุสุมานมีตรงไหนที่ยังไม่เคยไปไหมเผื่อว่ามันไปถึงตรงนั้น
โอ้ เออ
อืมถ้าถึงกุสุมานแล้วน่าจะรู้
ตรงที่ไม่เคยไป
อื
อ๋อ
ม
ใช่แต่
เดี๋ยวผมก็ไปตาม จี พี เอส นะ
เนาะ
อ่า
อันนี้ไปตาม จี พี เอส เหรอ
ถูกต้อง
โอ้ไม่น่าละพาซอกแซกซอกแซก
โอเคจังทำไมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาบ่
ใช่ผม
อืม
ไม่รู้เลยว่าอยู่ทิศไหนแล้วตอนนี้มึนไปหมดเลยตามอย่างเดียวไม่รู้เลย
อื
อ่า
พี่แดนจำกึมบอกว่าตามพี่ใหญ่พี่ใหญ่จอดไหนแวะไหนก็
ม
อืม
ตรงนั้นแหละ
โอเคเราไปด้วย
เพื่อนมาได้นะ
อืม
กันนี่นะ เอฟ ซี
ครับผม
ขนาดจะไปบ้านตัวเองนะฮะยัง
มัน
จำทางไม่ได้
ให้ผม <laughs> โอเคนะ
ไปเดี๋ยวเดินทางกันต่อ
ไปเรื่อยๆ
ไปกันต่อ
เจอเจอปั๊มแวะปั๊มเลยเด้อ เจอปั๊มเติมน้ำมันหน่อย
พี่กัปตันก็เอากระบะมา
ไหน เอฟ ซี อ่ะน้องไอ้
อ่ะว่าไง
ก็พี่นายจำทางกลับบ้านไม่ได้
<laughs> แล้วยังไง
ก็เดี๋ยวให้ช่างพงนำทางไป
อ๋อเออ
อย่าบอกไม่เคยมาทางนี้
ใช่เพราะว่าแกแถวนี้แกไม่ค่อยชินทางเนาะ
ใช่
ขนาดเราพามาวันนั้นทางนาแกเนาะทางฝั่งโน้นนะคะ แกบอกว่าไม่รู้นะคะ ไม่ชินทางเนาะจนกว่าจะถึงพื้นที่นะที่แกไปเนาะแกถึงจะรู้นะคะ ถึงจะไปได้นะคะนะโน่นนะคะก็ไปแล้วนะคะก็จะเป็นช่างพงนะคะนำทางเนาะตอนนี้เราก็จะเดินทางไปบ้านพี่นายเนาะ
อำเภอกุสุมาน
อ๋อที่กุสุมานนะคะนะจอดกันสองรอบแล้วนะ
ใช่
ก็ เนาะ ต่างคนก็ยังไม่คนหนึงก็ไม่ชินเส้นทางนะคะนะ คนหนึงก็ไม่รู้จักนะ เรานี่ยิ่งไม่รู้เลยนะว่าบ้านที่ไหนอยู่ไหนนะว่าไม่เคยไปนะคะ นะ
ช่างผมก็ตาม จี พี เอส ไป
อ๋อช่างพงก็ตามจี
อันนี้มาถึงอำเภอปาปากแล้ว
พี เอส อ๋อ ตอนนี้เราอยู่กันที่ปาปากนะคะ จังหวัดนครพนมนะคะ นะกำลังมุ่งหน้าสู่กุสุมานเนาะสกลนครนะ
ใช่
อืม ฝั่งมาฝั่งนี้ก็จะเป็นอ่า ทั้งสองข้างทางเนาะก็จะเป็นอ่าเขาเรียกอะไรป่านะคะ นะก็จะเป็นป่านะ ส่วนมากนะคะ เป็นป่าเป็นทางโค้งนะคะ ตอนนี้ก็ตามหลังนะคะรถพี่ในนะพี่แดจังกึมนะคะ ค่ะคันข้างหน้าก็จะเป็นของช่างพงนะคะ เราก็จะปิดท้ายนะคะ เรามากันสามคันเนาะ
ครับผม เราจะไปเก็บของด้วยนะเหลือตู้เย็นเครื่องซักผ้ารถไฟฟ้านะ
อืม ใช่ เราก็เลยเอารถของพ่อกับแม่มานะคะ วันนี้นะ รถกระบะนะ คืนนี้เราก็จะไปพักที่บ้าน
บ้านพี่นาย
พี่นาย เนาะสักคืนหนึ่งนะคะ แล้วก็จะได้ช่วยกันยกนะคะ นะ ยกของนะคะขึ้นรถนะคะ ตามกันมาติดๆเลยนะคะ ทางเส้นทางนี้หนูก็ไม่คุ้นเคยเนาะ พี่กัปตันก็ไม่เคยมานะคะ เส้นทางนี้นะคะ หนูก็ตกใจแล้วจอดรอบที่สองนะคะ ให้ช่างพงนำทางนะคะ เปิด จี พี เอส นะคะ เมื่อเช้าเราก็ไปลุยสวนมานะคะนะ ก็ได้มันนะคะ มันเผาเนาะ ผลละสองงวงสามงวงนะคะ นะ ก็พี่แดก็อยากได้มาฝากญาติๆนะคะนะยายก็ใจดีนะคะ แถมให้เลยนะคะ คนละงวงคนละงวงนะคะนะ ก็ปกตินะคะ ยายก็จะเป็นคนใจดีแบบนี้อยู่แล้วค่ะ ถ้าปกติถ้าไม่ซื้อไปเยอะๆเนี่ย แกไม่ให้จ่ายเงินเลยเนาะ
ใช่
อืม
ตอนแรกแกก็จะไม่เอาเงินนั่นแหละ
ใช่แต่ แม่ต๋อมกับ พี่แดก็เกรงใจ <laughs> นะ ส่วนมากถ้ามีญาติมีมาจากต่างถิ่นไกลๆเนาะแกก็จะขุดมันเผานะ หรือว่าข้าวนะ แถวบ้านเราก็จะเป็นของฝากประมาณพวกนี้เนาะ
ใช่
นะ อีกไกลไหม
ไม่แน่ใจ
อ๋อไม่แน่ใจนะพี่กัปตันบอก โอ้ ตอนนี้ก็ พี่กัปตันก็ขับรถนะคะมาก็นั่งข้างๆวันนี้ก็รถก็จะเปลี่ยนใหม่นะเพราะเป็นรถของคุณพ่อนะคะนะคุณพ่อก็ไปสวนนะพ่อก็พานะคะพวกเราไปนะคะตอนแรกก็ว่าจะไปสวนเนาะแต่เช้านะคะไปสวนสำปะหลังนะคุณพ่อกับแม่ก็มีภารกิจนะคะไปขุดมันนะคะ นะ ขุดมันที่สวนนะคะก็ไกลจากบ้านหลายกิโลอยู่นะสวนนี้นะแกก็อ่ะสละเวลาพาไปก่อนนะคะอู้ อืม อ่ะ ขุดเสร็จแกก็ไปช่วยยายเนาะว่ายายก็คือเป็นแม่ของแม่นะของหนูนะ ขุดช่วยสักพักแกก็คงจะเดินทางไปสวนเนาะว่าหกล้อก็อยู่สวนนะคะ กับโซเฟอร์ของเราคนเดิมนะคะอ้าวเสื้อขาวเหมือนกันด้วย นะ อ่า ก็ไปเดี๋ยวดูเส้นทางกันอืม ครึ้มๆนะคะ โอ้รถติดนะคะข้างหน้า รถติดนิดนึงนะ ว้าวง่วงนอนแล้วเหรอ <laughs> แอนกัปตันง่วงนอนแล้วนะคะเมื่อกี้หาวไปหนึ่งรอบ
เมื่อคืนนอนดึกหน่อย
อืมเมื่อคืนก็นอนประมาณกี่ทุ่มอ่ะสี่ห้าทุ่มเนาะ
ห้าทุ่มได้
อืม อ่ะก็มีแขกมาเนาะแล้วก็นั่งคุยกันเพลิดเพลินนะคะก็ดึกนะคะ นะ พี่นายจะแซง ก็สำหรับคลิปนี้นะคะขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะก็อย่าลืมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ช่อง Kap tan dam sing ด้วยนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย